กินอย่างไรห่างไกลไขมันในหลอดเลือด ห้า พืชผักผลไม้ ลดความเสี่ยง สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ คำว่าไขมันในเลือด เป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน โรคไขมันในหลอดเลือดสูง ซึ่งในปัจจุบันปัญหานี้ พบเจอมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆกับทุกคน สาเหตุนี้เกิดมาจาก การรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องตามโภชนาการ เช่น การรับประทานอาหารที่มีไขมันมาก รับประทานอาหารประเภททอด หรือรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลสูง likenee ดอท คอม อยากจะแนะนำพืชผักผลไม้เหล่านี้ ที่สามารถช่วยลดไขมันในหลอดเลือดได้ เพียงแค่คุณรับประทานอย่างถูกต้อง จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอน มีอะไรกันบ้างไปรู้จักกันเลยค่ะ อบเชย วัตถุดิบเครื่องเทศที่สำคัญในการประกอบอาหาร มีสรรพคุณในการช่วยลดระดับน้ำตาลภายในร่างกาย และช่วยปรับสมดุลคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการจัดการกับไขมันเลวในร่างกาย ซึ่งจะสามารถช่วยทำให้หลอดเลือดของคุณนั้นสะอาดมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ หัวหอมใหญ่ เมื่อคุณรับประทานหัวหอมใหญ่เป็นประจำ ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงพอสมควร ซึ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงทางด้านความดันโลหิตสูง รวมไปถึงต่อต้านอาการอักเสบ และช่วยลดไขมันเลว รวมไปถึงคอเลสเตอรอลที่เกาะตามหลอดเลือด ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะ กระเทียม สมุนไพรในครัวเรือน กระเทียมสด มีเอนไซม์อะลิเนส การบดหั่นหรือการสับกระเทียมให้ทำปฏิกิริยากับอากาศก่อนรับประทาน เป็นการกระตุ้นให้เอนไซม์ในกระเทียมผลิตสารที่มีสรรพคุณ ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย นำมารับประทาน ห้าถึงเจ็ด กลีบ บดหั่นหรือสับ รับประทานเป็นผักเครื่องเคียงกับอาหาร หรือนำไปประกอบเมนูอาหารต่างๆ ช่วยลดไขมันภายในหลอดเลือด และภายในเลือดของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ผักบรอกโคลี มีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ในผักบรอกโคลีจะมีไฟโตนิวเทรียนส์ที่มีส่วนช่วยลดไขมันในร่างกายได้ดีอีกด้วยนะคะ และมีไฟเบอร์เป็นสารอาหารที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวของลำไส้เป็นปกติ และช่วยเผาผลาญไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นพืชผักที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวค่ะ องุ่น ผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพกับระบบเลือดลม ซึ่งในองุ่นนั้นจะมีโพลีฟีนอล ซึ่งสารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในระบบเลือดได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ที่สามารถช่วยดูแลระบบภายในร่างกาย และที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันยังมีการค้นพบว่า สามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้อีกด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลบางส่วนที่ likenee ดอท คอม นำมาแนะนำท่านผู้ชมในคลิปนี้ อยากจะบอกว่า โรคไขมันในเส้นเลือดสูง ต้องบอกเลยว่าทุกคนก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน ถ้าหากรับประทานอย่างถูกต้อง ดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี อะไรที่รับประทานมากจนเกินความต้องการของร่างกาย ก็จะเกิดโทษนะคะ ถ้าหากรับประทานพอดีต่อร่างกายก็จะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดแชร์สาระดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามสาระดีๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ